สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสปาเกตตี้กะเพราทะเลนะครับ อีกหนึ่งเมนูแซ่บๆนะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆครับเพื่อนๆ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีทำกันได้เลยครับ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็อยู่ที่ช้อนนะครับ ก็จะเป็นพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ เราก็ตำไว้ละเอียดนะครับ เพื่อเตรียมผัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เส้นสปาเกตตี้ก็ต้มไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามด้วยปลาหมึกแล้วก็กุ้งนะครับ แล้วก็จะมีพริกแห้งนะครับ เพิ่ม การแต่งหน้าให้มันดูสวยงามนะครับ โอเค เราไปเริ่มลงมือผัดกันได้เลยนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่เป็นพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยที่เราตำไว้ละเอียดนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ขั้นตอนนี้นะครับเพิ่มระดับความเผ็ดได้ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ใส่เป็นน้ำลงไปนะครับ เพื่อที่จะทำน้ำซอสก่อนเนาะนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติเลยนะครับ ก็ใส่เป็นซอสหอยลงไป 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสอย่างละครึ่งช้อนชา แล้วก็เติม ซีอิ๊วดำลงไปนะครับประมาณครึ่งช้อนชาเหมือนกันครับ น้ำตาลทรายนะครับ ก็ครึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับ ก็ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็ใส่เป็นกุ้งและก็ปลาหมึกนะครับ ลงไปลวก ในน้ำซอสของเราเนาะนะครับ แล้วก็โรยพริกไทยป่นลงไปสักนิดนึงนะครับ เพิ่มความหอมให้กับซอสได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ปลาหมึกก็จะสุกเร็วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะตักปลาหมึกขึ้นก่อนนะครับ แค่นี้ก็หอมแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะลวก ทั้งสองอย่างนะครับ สุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมก็จะนำขึ้นครับ เราก็จะเหลือน้ำซอสไว้เพื่อที่จะ นำ เส้นนะครับลงไปผัดต่อ ในส่วนของเส้นสปาเกตตี้นะครับ ผมก็ ทำการต้มไว้แล้วเนาะนะครับ ก็ เส้นแต่ละยี่ห้อนะครับ เขาก็จะมีเวลานะครับ มีเวลาให้อยู่ที่ข้างถุงนะครับ ต้มตามเวลาที่ข้างถุงแจ้งไว้ได้เลยนะครับ ตักกุ้งแล้วก็ปลาหมึกขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นที่เราลวกไว้นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับ ผัดจนน้ำซอสนะครับ เข้าไปอยู่ที่เส้นเลยนะครับ พอน้ำซอสเข้าไปอยู่ที่เส้นดีเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างเข้าที่แล้วก็ลงตัวแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นใบกระเพรานะครับโรยใบกระเพราลงไปได้เลย จากนั้นก็ผัดให้กระเพรานะครับ มีความสลดลงแล้วก็ ปิดแก๊สได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสปาเกตตี้นะครับ ผัดกะเพราเนี่ย บอกเลยว่าหอมอร่อยมากๆนะครับ จากนั้นเราก็ไปจัดใส่จานได้เลยนะครับ สปาเกตตี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเปลี่ยนเป็นหมูสับเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ ก็เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมก็จะนำกุ้งที่เราลวกไว้ในน้ำซอสนะครับ มาตกแต่งบน หน้าแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ น่าทานมากๆนะครับ อันนี้ผมก็จะชอบความเผ็ดนิดนึงนะสำหรับใครที่ไม่กินเผ็ดก็ปรับได้ตามความชอบเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองนำไปทำตามกันดูได้และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ